ก็สวัสดีสายตกนะครับ วันนี้
เนี่ย
เดี๋ยวมา test คัน Okuma นะครับ ของ
นั่งก่อน
พี่กิตนี่ครับ มือหวด
ไม่ต้องถ่ายกู
นี่ครับหมอแบงค์นี่
สวัสดีครับ
เอ่ออะไรคณะกร
แอดมินกรครับ
แอดมินกรนะครับ
เพจ Surf Fishing บางแสนนะครับฝากช่อง
ครับ
OleH Fishing ด้วยครับ
ครับผม วันนี้เดี๋ยวมา test เอ้ยมา test Okuma ครับผม ตัวใหม่
สายตอนจับดูเนี่ยพี่โอเลย
ดีโบ
นี่ครับ Okuma สิบหกหกครับ
ดูแบงก์กัน
เนี่ยครับเสียบ
ดูแบงก์ก่อนมีอะไรแตกบ้าง
อ่า
นี่ครับ แบงค์
ไม่มีรอยร้าวนะ
ไม่มีรอยร้าวครับผม เสียบเนียนๆนะครับ เสียบ
เสียเข้าแค่เนี้ยเห็นไหมตอนแรกมันเข้าแค่นิดเดียวเอง
อ่า
ข้อแรกนะครับ กดลงได้ไม่เยอะเท่าไหร่
เว้ย
อันนี้พี่ขัดยัง
ดูดิ ยัง
พันใหม่นะครับก็จะ
ขัดมาใหม่ๆ ยังไม่ได้ขัดเลย
ใหม่ๆเลยเห็นไหมมันเข้าได้แค่นิดเดียวเอง
อ่านะ
เข้าได้นิดเดียว
เข้ามันดันไม่ลงนะครับ
นะครับ
อ่ะจับให้มันพอดีกันอ่ะ
เดี๋ยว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 
พูดเป็นล้างเลยก็
อืม ก็พยายามปั่นปั่นลงอยู่นะครับ
เนี่ย พอลงเสร็จเนี่ย
อ่า
แต่คันของพี่แม่งลงไปเลยนะ
ยกเนี่ย เนี่ยหก
อ่าเห็นไหมมันมันลงไม่ถึง
ลงได้อีกต้องมันต้องลงได้อีก
พอแล้ว
สุดแล้ว
สุดแล้ว เยอะแล้ว เมื่อกี้มันลงหวบลงไปเลย
อ่าเหรอ
อ่าตรงไหมพี่ ตรงยัง
อ่านะครับ
รุ่นอะไรนะ
วันนี้โอคุมานะครับ
เติม
ย้อนแสงมาครับ เดี๋ยวหันทางนี้ดีกว่า
ได้อยู่
อย่างเงี้ยอย่างงี้อย่างงี้
เนี่ยลงสุดขนาดบิดออกยังบิดไม่ออก
อย่างเงี้ย อ่ะถ่ายอย่างเงี้ยถ่ายอย่างเงี้ย
ปิดไม่ได้ เออ
โอเค
นี่ครับ Okuma ครับสิบหกหกตัวใหม่เลยครับเพิ่งมา
ใหม่ๆเลย
ใหม่ๆเลยครับ
แน่น
นี่ Okuma ครับสิบหกหก
อ่านี่วิ่งวังวิ่งวังอ่า
เออ นี่ครับ
ๆอ่าท่อนปลายดูท่อนท่อนนี้
เดี๋ยวดูดูท่อนปลาย
ท่อนนี้ที่ชอบเป็นเป็น ดูแบงก์ก่อนพี่ดู
เออ
อันที่เป็นประเด็นครับ
อ่ะดูดูแบงก์ก่อน
นี่เดี๋ยวดูแบงค์นะครับ
อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อย
นี่นี่
ขอดูเองดีกว่า
นี่ครับ ไม่มีรอยฉีกนะครับ
ไม่มีรอยฉีก
เนียนเนียนๆนะครับเอาเช็คเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเสียบดู นะครับ ออกแรงนะครับ ไม่ได้ขัด
ใหม่ๆอ่ะ
ของใหม่จริงๆ
ใหม่ๆ แนะนำนะครับ ขัดก่อนเสียบนะครับ ใครได้มา
นี่
แทบทุกคัน
อ่าดันให้สุดครับดัน
เออเนี่ยมันต้องลงนี้
อ่า
แน่น
อ่าใช่
ต้องลงอย่างนี้นะครับกัน
ลง แต่ของตาจ่าไม่ได้อย่างเงี้ย
เปิดยัง เล็งดิ
ของตาจ่าไม่ได้ ของพี่ลงภาพนี้เลย
ตรงวะ
เออ
เอาละครับ เดี๋ยวเช็คเลยครับ ตรงไหมครับไกด์ตรงไหม
นะ อ่า นี่ครับ ดูไกด์ตรงเป๊ะครับ
ขอย้ำหน่อย
อ่า ย้ำเพื่อความชัวร์ครับผม อ่า นะครับผม โอเค เดี๋ยวประกบไปปวดนะครับ ขีดสอง
จะแบกไปวะพี่
อันนี้ประกบกับรอบ
ไม่หักหรอกเชื่อกูเอง
อ่าฮะโอเค
อเล็ก เอ้ยใช่ป่ะอเล็กเบอร์
อะไร
เล็กเบอร์หมื่น
หมื่น นี่ครับอเล็กเบอร์หมื่นล็อก Surf ครับผมอเล็กเบอร์หมื่น
ครับ
ถ่ายตะกั่วให้ดูเลยเนี่ยว่าตะกั่วลูกเนี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยไปชั่ง
ไปกวดนะครับลูกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวช่างให้ชมนะ
เดี๋ยวไปช่างให้ดู
ดูด้วยนะรอยขูดขาดตะกั่วเป็นยังไง
ครับ
นะครับ
จำตำหนิไว้นะครับ เดี๋ยวช่างให้ชม
เออนี่นะครับผมตัวสามเหลี่ยม
หัว Surf โดยตรง
ครับผม
ประมาณคร่าวๆร้อยห้าสิบกรัม
ตีไว้ประมาณร้อยห้าสิบนะครับ เม็ดนี้เดี๋ยวมาดูกัน
มีให้เห็น
นี่ครับ เป็นกรเดี๋ยวมาหวดดูครับวันนี้ จะเป็นยังไง
ครับ แล้วก็เวลาเราจะตกปลานะครับ เราตัดสายสักประมาณเมตรหนึ่งนะครับที่หน้าเนาะตัดออกนะครับ บางทีเวลาเราใช้แล้วเนี่ย มันจะมีรอยขีดข่วนต่างๆ ไม่ว่าเราจะตกตามแนวหินเนี่ยบางทีมันจะมีรอยขีดข่วนนะครับ ถ้าเรามัดตรงเนี้ยเวลาเราเจอเจอปลาใหญ่ๆนะครับ ก็อาจจะเกิดการสายขาดได้ฉะนั้นก็ลองเช็คครับ ถ้ามีรอยขีดข่วนก็ตัดออกสักนิดนึงนะครับ แล้วเราค่อยมัดชุดอุปกรณ์ของเรานะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไปทิ้งถังขยะนะครับ อย่าทิ้งไว้ที่เรี่ยราดนะครับ ผมก็ฝากดูแลความสะอาดกันด้วยนะครับ
มาเทกันนะครับ ตีตะกั่วเปล่าๆเลยครับ
แบกด้วยครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแน่ ๆ ลูกนี้
ใช่มีร้อยห้าสิบครับ เม็ดนี้ แน่นอน มี weight weight คันอยู่ไหน weight คัน
อ่า
ดู weight คันนะครับ
ครับหนึ่งร้อยสองร้อยห้าสิบ
นี่นะครับหนึ่งร้อยสองร้อยห้าสิบนะครับ max สองร้อยห้าสิบตาร์ทร้อยเดี๋ยวมาดูกันครับ
นี่ครับ ไม่มีน้ำหนักเหยื่อมาพ่วงนะ ถ้ากลัวว่า
น้ำหนักตะกั่วเปล่าๆนะครับ
แต่มีแรงหวดอ่ะเอาก่อนเลย
เหยื่อ เดี๋ยวมาดูกัน ใครมือหนึ่งครับ
ก่อนเลยอ่ะ
เดี๋ยว มือหนึ่ง
จัดให้เลย ไม่ค่อยกลัวหรอกดูไหนอะก่อนเอาถุงออกเลย
ดูนู้นดูนู้นเลย นะครับ เช็คคันเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันครับ เป็นยังไง โอเค นิ่ง ๆ เลยครับ นิ่ง ๆ เลย ไกลลิฟตกมองไม่เห็นเลยครับ
นี่ครับดูครับ
ดูนะครับ
สายนี่
สายเต็มสปูล
มีมีได้ต่อไว้นะครับ นี่ท่อนบนนี่พี่เขาต่อนี่น่าจะได้ประมาณร้อยหน่อยๆนะครับ
อืม
นี่ครับ เห็นร้อยต่อนะครับ
นี่ตีโผร้อยต่อโพเลยนะครับ
เห็นร้อยต่อนะครับ น่าจะได้ประมาณร้อยหน่อยๆนะครับ
อ่า มือหนึ่งตีไปแล้วนะครับ ไกลอยู่ครับตะกัวตกมองไม่เห็นนะครับ
ข้อนะ อ่าเดี๋ยวนับเวลากอกลับได้เลยครับ
เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ก็กอประมาณนาทีหกนาทีนะครับ เดี๋ยวนับไปเลยกี่วิ
นับรอบแล้วรอบหนึ่ง
ตีไปรอบละประมาณรอบละวิอะ
เข้ามานะแป๊บนึง
อ๋อเข้ามาคันนี้เหรอ ก็ปั่นก็เกือบนาทีครับ ตีออกไปนะครับ
ขออีกไม้เลย
อ่า เพื่อความชัวร์
ขออีกไม้เลยครับ ขออีกไม้คาใจครับ
อ่าเพื่อความชัวร์นะครับ อ่าครับพร้อมก็หวดเลย นี่ครับก็
ครับระยะใกล้เคียงนะครับ
ระยะใกล้เคียงเดิมครับรอยต่อโพนี่ครับ
รอยต่อ รอยต่อนี้ก็ประมาณร้อยพี่เขาต่อไว้น่าจะมีร้อยสามสิบเมตรนะครับ
นี่นะครับรอยต่อตรงนี้ นี่ครับ นี่รอยต่อโผล่เลย
ครับ
นี่ครับ ประมาณร้อยร้อยกว่าๆได้ครับ
เอาขวดเปล่าไป
ตอนนี้ตีตะกั่วเปล่านะครับ ไม่ไม่มีเหยื่อพ่วงนะครับ น้ำหนัก
แบกให้ แบกให้เห็นเลยครับขีดครึ่ง
น้ำหนักก็ประมาณน่าจะร้อยห้าสิบกรัมครับ เม็ดนี้นี่ครับปั่นครับ โอคุมานะครับสิบหกหกตัวใหม่เพิ่งเข้ามา เดี๋ยวมาดูครับ มือสอง มือหวดมือสองนะครับ แอดมินกรได้รู้กันไปครับ เหนียวไม่เหนียว อาการเป็นยังไง อ่านี่ครับ เช็คให้ดี อ่า มือสองครับแอดมินกร
อันไป
เดี๋ยวมาดูแอดมินกรหัวนะครับ Okuma สิบหกหกนะครับ คันตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามา มา test กันวันนี้นี่ครับ ดูไปคันนะครับ แบกตะกั่ว แบกตะกั่วประมาณร้อยห้าสิบกรัมนี่นะครับ เออนี่ครับ คันก็ตรงๆเลยครับ ไม่ไม่งอลงมาเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวดูดูกันครับ มีแรงเท่าไหร่ใส่ไปเลย ให้เขาได้เห็นความเหนียว ดูดูถุงพลาสติกด้วยนะ นี่มันล่องนี้อะไรเนี่ย นี่นะครับ
เปียบนะ
เฟียบนะครับ ฟังเสียงเฟียบ
เปียบนะ
นี่ครับ เดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ
นี่ครับเห็นแกน spool ไหมครับ
เออรอยต่อโผล่เลยนะครับ
เอ๊ะ
แกนสปูนดำๆเนี่ยครับ
เห็นเห็นแกน spool ดำๆไหมครับเออเออเออโอเครู้เรื่อง
เออ
เปียบมาแล้วสายเปียบ
เออ จะมีมือสามไหมครับ ใครจะมา
เปีย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีก
เฟียบ
บมือสามมาแล้วมือสาม
ไม้ขออีกไม้ ขออีกไม้ขออีกไม้
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวดู
เฮ้ยลองหัว
อ๋อ
เออเนี่ย เดี๋ยวอีกไม้นะครับเดี๋ยวตกลงน้ำเลยหัวมันขาดตกลงน้ำตกแค่นี้เองชายขึ้น เดี๋ยวดูอีกไม้ครับ เดี๋ยวดูอีกไม้ ปั่นกันเมื่อยครับวันนี้
ก่อนก่อนข้าม
นี่ครับ ปั่นกันยาวๆ
พ่อมาเดี๋ย
มาด้วยกันแล้ววะเนี่ย งั้นก่อนหน่อยเดี๋ยน่าจะมาด้วยกันเปล่า
หมุนมาเลยหมุนมาเลยเดี๋ยวพี่ดูให้หมุนมาเลย
นะครับแอดมินจอน
รอด
นะ
แค่นี้เอง
ลองโดนหมุนมาพี่
อืม
ของใครของผมมานะ
คันที่คันที่ขีดอะไม่ต้องรอดนะเดินสดประกวดเลย
มีเหตุสุดวิสัยนิดนึงครับ พอดีเข้ามาข้างๆมานะครับ
ถุงออกเลยก่อน
หยิบหยิบถุงออกก่อนเออนี่ก็ Surf หน้าหาดนะครับ วันนี้หลายคนนี้มือสามนะครับ น้องวิน สายเฟียบสายเฟียบ
ซัดเต็มข้อรอดเต็มแข้งครับไม้นี้
ข้อรอดเต็มแข้งครับ
เดี๋ยวมาดูความแข็งนะครับ Okuma สิบหกหกเดี๋ยวรู้กัน
ว่าเป็นอย่างที่เขาคิดกันไหม
เออจะได้กระจ่างกันนะครับว่ามันเป็นยังไง
หักไม่หักก็ไม้นี้แหละนะพี่นะ
เดี๋ยวได้รู้กันนะครับ
เดี๋ยวขออีกไม้
รอบสองนะครับ น้องกรณ์นะครับเพจ Surf Fishing บางแสนนะครับ เดี๋ยว test Okuma ไม้สองนะครับ
เอาขออีกไม้ขออีกไม้
เจ้าตัวขออีกไม้นะครับ เพื่อความมั่นใจ เดี๋ยวจริง ใครที่อยากจะซื้อมาชมคลิปก่อนได้นะครับ เพื่อตัดสินใจในการซื้อนะครับ
ใจเลย
เนี่ยฟังเสียงฟังเสียงนะครับ
อ่าเน้นฟังเสียงนะแล้วดูแรง
แรงไม่แรงนะครับ ฟังเสียงได้
คิดเต็มเต็มไม่ตัด
ไม่มีตัดต่อนะครับ เดี๋ยวลงเต็มเต็มๆเลย
ไม้ต่อไม้
แกน spool
นี่ครับดูนะครับ
เห็นไหมแกน spool ดำ
สายเต็ม spool นะครับ นี่เข้าไปประมาณโอ้จะเป็นเซนได้นะครับ เนี่ย เข้าไปเนี่ยครับ ถึงจะถึงแก้นะครับ เนี่ยดำๆเลย
ๆ ปลากินก็วิ่งหมดอะ
เออครับผม
ตะกั่วเปล่านะครับตะกั่วเปล่า
นี่ตีตะกั่วเปล่านะครับไม่บวกน้ำหนักเหยื่อ
โอ้ยไปดี แบกน้ำหนักให้แล้วเผื่อเหยื่อเลยร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยเกินเวทเนี่ยความ
เกิน weight นะครับ ตีไม้นี้เพราะว่าคันมันสตาร์ทที่หนึ่งร้อยนะครับ
นี่
ถึง max
ของความพี่
สองร้อยห้าสิบนะครับ
ฝันร้อยเลยก่อน
ก็แบกแบกกันไปครับร้อยห้าสิบกรัมและตะกั่ว
ตัวน่ะ ไม่ก้มหรอกพี่ขยับแล้วมั้ง
นี่ครับ ปั่นกันเมื่อยครับ ตีออกไปมีร้อยบวก
ปวดเปล่าไปดี
วันนี้ลมเงียบๆนะครับ ลมเงียบๆเลยมา test วันนี้
เบิกใหม่ ๆ มา test กันเลยแน่นๆ
ให้หายให้หายข้องใจไปเลย
อ่า
เบิกมาจากร้าน
พวกผมตกลงกันแล้วนะครับหักหารสี่ครับพวกผม
แต่คันนี้หักหารสี่ครับ
หักหารสี่ครับ
รวมเจ้าของช่องหักหารไปด้วยครับ
คันนี้หักผมหารสี่ครับค่าคันผมไม่ซีเรียส
เอาให้หายข้องใจกันไปเลย ใครที่อยากจะซื้อคำว่า Okuma นี่ครับคำนี้
ครับ เสียบให้ดูเสียบให้เห็น
เออตั้ง
หัวให้รู้
เออนี่ครับ ไม้สามมือสามครับ
มือสามไม้ห้า
เออนี่ไม้ที่ห้านะครับ หวดไม้ที่ห้าตะกั่วร้อยห้าสิบเช็คให้ดีนะครับพลาดที
ถอยพี่
มีนิ้วขาด
เอาก็ต่อ
<laughs> นะนี่เช็คนะครับ เสียบดีไม่ดี
ไป
ไม้ที่ห้านะครับ มือที่สามนะครับ หวด ลงมาหน่อยวิ่งลงมาหน่อย
อย่าให้มันกินเนิน อย่าให้มันกินเนิน ลงมาอีก อ่ะ
อ่าเนี่ยครับ
ไปแล้ว
วางตะกั่วนะครับ อุ้ยย่าขาดไปแล้ว
ขาดนะครับ
ขาดนะครับ
ขาดนะครับ แต่ไม่หักครับผม
หวดขาดนะครับ
ขาดนะครับ
สะดุด ขาดนะครับ ไม่หักนะครับ
ขาดนะครับ
เออไปแล้วตะกั่วเมื่อกี้
ขาดนะครับ
นี่กิ่งเอาตะกอเม็ดหนึ่งของผมอะเดี๋ยวเอาที่ผมขึ้น
ขาดนะครับ แต่ไม่หักครับผม
ขาด นี่นะครับสะดุดให้เห็นนะครับ
สะดุดให้เห็นนะ
สะดุดให้เห็น
มีแรงกระชากเลย
แรงกระชากจากไกด์นะครับ คันไม่เป็นไรนะครับนี่ดูไป
นี่ครับ ไม่เป็นไรนะ
ไม่มีไม่มีหัก ไม่มีแตกครับผม
อ่า นี่ครับเทสกันเห็นเห็นหวดกันเนี่ยจะน้ำหนักเต็มเต็ม
เออ
ถอดแบงค์ให้ดูด้วยพี่ถอดแบงค์ให้ดูด้วย
ๆอ่า
นี่ครับ ไม่มีสะเทือน
ไม่มีสะเทือนงัดโชว์ด้วยเอาเนี่ยเอา
อ่าเดี๋ยวงัดโชว์
เอาเนี่ย
เออ
เอามาเลย
สะดุดให้เห็นนะครับ ตะกั่วลูกนี้ลูกเมื่อกี้น่าจะร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับ ยกให้เห็นนะครับ นิ่งๆ
ขาดกันเห็นเห็นไปเลย
นี่ครับ
สายเป็น
มีทุกมีทุกอาการนะครับ ตีสะดุดตีขาดแรงกระชาก
สายเป็นรอยครับ
สายเป็นรอยสายเป็นรอยตอนกอกลับโดนขยะ
เนี่ยสายเป็นลอก เออเนี่ยครับ สายเป็นรอยเมื่อกี้ขาดไปเดี๋ยวเอาลูกใหม่ครับ น้ำหนักใกล้ๆเดิมครับ
มีลูกหมุนตรงนี้ป่ะ
มีร้อยห้าสิบ
นี่ครับ
นี่ครับทรงเดิมครับผม
เดี๋ยวหาลูกลูกปัดก็ได้ ลูกหมุนก็ได้
อ่านะครับ อันที่ตีต่อไปนะครับไม้ที่หกนะครับ มือที่สาม
มีทุกอาการครับผม
มีทุกอาการนะครับผมเหลืออย่างเดียว
ลูกปัดเนี้ยลูกปัด
อาการอะไรอะ
เหลืออย่างเดียวคือคันฟาดพื้นนะผม
คันฟาดพื้น อันนี้น่าจะ
น่าจะหักตัว
น่าจะไม่ได้นะครับหักน่าจะหักครับถ้าฟาดพื้น
ไม่คันฟาดพื้นก็หัวคันจุ่มน้ำครับ
นะครับ นี่ครับ มัดกันจ่าจ่าครับ มีขีดห้าแน่นอนครับร้อยห้าสิบกรัม เทสวันนี้ ใครต้องการจะซื้อมีใจจะซื้อหรือเล็งไว้ก็ แวะมาดูกันก่อน
คลิปนี้ครับ ไม่โจมตีใครทั้งนั้นครับ พิสูจน์กันเห็นเห็น
พิสูจน์ให้เห็นนะครับ ใครข้องใจอยู่มาดูได้ Okuma สิบหกหกนะครับ
เบิกใหม่มาตีนะครับ
ให้หายข้องใจกันไปเลย เหนียวไม่เหนียว
อ่ะ นี่
นี่นะครับ
หายน้องมันหวดเลย
มือสามนะครับ น้องวินหวดไม้ที่หกนะครับ หวดกันมาหกไม้นะครับ
ฝาลอกมันค้ำนี่ฝั่ง เปิดเปิดฝั่ง
เปิดเปิดไปให้อยู่ฝั่งนู้น
เออ เปิดไปให้มันได้ถึงได้ได้
อ่า นะครับ มือหวด หวดนะครับ มือหวดสามคนวันนี้ test กันจัดจะเห็นเห็นเลยครับ Okuma อ่า เช็คนะครับตีให้เห็นกันจัดจะพร้อมแล้วตีเลย นี่ครับ ฟังเสียง ฟังเสียงเฟียบฟ้าบ
เรื่องฟ้าครับนะดูตะปูนดูตะปูนดูตะปูน
ดูครับ spool สายที่ออกไปนะครับ นี่ครับแก็บถึงแกนนะครับ ดูสายที่ต่อ
เอ้ยยังอ่อนกว่าแอดมินก่อนเยอะ
เออ
แอดมินก่อนดำปีเลย
โผล่เหมือนกันครับ สายต่อประมาณร้อยกว่าเมตรโผล่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
มาหุ่นมาเดี๋ยวหวดด้วย
อ่า มี
เอาหาหน้าแล้วครับ
มีหารห้านะครับ แอดมินกิ่งนะครับ
คันนี้ คันนี้
ช่อง Fishing Thailand นะครับ เดี๋ยวมาร่วมกัน test วันนี้ collab ทุก collab ทุกกลุ่มครับวันนี้ ร่วมมือกันวันนี้ test Okuma ครับผม นี่ครับ เจ้าของคันนะครับ เบิกใหม่มาตีวันนี้นะครับไม่หายข้องใจครับโปโปกิจนะครับ
ครับ
เออ
เพื่อความคล่องใจของทุกคนครับ
หายข้องใจกันหมดนะครับรถนี้
จัดให้งาม
ความสบายใจของทุกฝ่ายนะครับ test วันนี้ มาดูสายเต็มๆนะครับ นี่ยังไม่ตีนะครับ เต็ม spool นี่ครับสายเต็ม spool ยังไม่ได้ตี นี่ครับ อีกไม้ไหมวินหรือยังไง
เนี่ยพี่หมายแรกขาดไปแล้วเพชรไปแล้วมีพัตเตอร์ยาด้วย
โอเค เอาไม้แรกขาดไปแล้ว โอ
เอาพี่เอาเปล่า
้ นี่ครับปกแอดมินกิ่งนะครับ ช่อง Surf Fishing Thailand นะครับ มาดูกัน พร้อมแล้วตีได้เลยนะครับ ดูนะครับ
นี่อยากง่าไม่ยากไอ้ง่า
โอ้ย หายไปเลย
ง่าดูตะปูนกัน
นี่นะครับดู spool นะครับตะกี้
เนี่ยเราไม่เต็มแรงเลย
ตะกี้ตรง spool นะเขาบอกไม่เต็มแรงครับ นี่หายไปแล้ว
อ้าวฟ้าพี่โอเล่มาเดี๋ยวผมถ่ายให้
อ่า เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยว
เอาพี่กีกอดก็มาด้วย
เอากอก่อนครับ
อยากให้รู้ว่าสิบไม้มีให้เห็นคืนนี้หมดกันให้ร้องไปเลย ไม่ถนัดอะเรื่องเรื่อง
เรื่อง
อ่าเราถนัดซ้าย
มันหมุนขวา
เออเราหมุนขวาเราถนัดซ้าย
มาอยากลองกันเข้าไปเห็นกันจัดจัด
ดูคันไม่ลงเลย
ตักเลยไล่ตักเลยคืนเนี้ยปุ้ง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 เลย
ลงเลยเดี๋ยวลงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีไม่ต้องตัดต่อเลยนะ
เออคลิปเต็ม
คลิปนี้คลิปเต็ม
สะดุด สะดุดขาด สายขาดสายระเบิดนะคิดเอาแรงหวดกันขนาดไหนนะครับ
สายยี่ห้านะครับสายยี่ห้าเต็ม
หวด หวดสายขาดกันไปเลยทีเดียว สะดุดด้วย
สายยี่สิบห้านะครับยี่ห้าปอนด์
อ่า สายยี่ห้าหัวสะดุด
มีทั้งปมกระชาก มีทั้งอะไรให้เห็นนะครับ
ซ้ายมีซ้ายเช็คสายให้เห็นนะครับไม่มีพันนะครับ
เช็คสายไม่มีพันปลายนะเอาย้ำก็ต่อกันย้ำก็ต่อกันนะครับ ไม่มีไม่มีการเคลื่อนออกมานะ ไม่มีการเคลื่อนออกมาเลย ทั้งสองข้อนะ
เสียบเสียบแน่นเปี้ยนะครับ ไม่มีไหลครับ มาดูกัน
เราหวดที่เฟียบฟ้าครับของผมไม่มีเฟียบฟ้าเลยนะทำระยะ เขาหวดกันยังไงวะเฟียบฟับเฟียบฟับเนี่ย
อืม
เนี่ยเฟียบไปอีกเฟียบไปอีกนะครับ เออเต็มแล้วคลิปเต็ม
นี่นะครับ โอ้ย ออกมาเลยครับที่ต่อโผล่ออกมาเลยนะครับ
ออกมาเลยครับอะไรต่อ
เอ้ยทำไมนะโหดจังคร
รอยัต่อโผล่เลยนะครับ
บ นะโหดจังครับ ไม่ได้ไม่ได้ ยอมไม่ได้มาปั่นมาปั่นมา
พี่ไม่ยอม
ปั่นมาปั่นมาโหดอีก
อันนี้หารห้าไปแล้วนะครับ ราคาคันนะครับ
ผ่านหน้านะครับ
หารห้าไปแล้วนะครับถ้าหัก
ปั่น
เดี๋ยวใส่แรงขึ้นไปอีก
ปั่นมาปั่นมาไม่ได้ไม่ได้
ถ้าหัก ต้องค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นบ้างพี่ ถ้าหักรอบนี้นะฮะ
มารู้กัน
เขาหารห้าแล้วนะครับ
ราคาคันเท่าไหร่ ราคาคันเท่าไหร่เข้ามา
สองพัน
ประมาณสองปลายๆนะ
สองปลายปลาย
ไปไป
สามพันมีทอน
สามพันมีทอนแน่นอน
ได้เห็นกันนะ ได้เห็นวันนี้
โอ้ปั่นเมื่อยครับ
ขวาด้วย
ฝาด้วยไม่ถนัดด้วย
เออเราถนัดอยู่ ก็ปั่นเมื่อย
สะใจ
เพื่อความชัวร์เดี๋ยวไม้สองให้ดู
เสียงไม่ต้องเน้นชื่อเสีย
หักให้เห็นเลยถ้ามันจะหักจะระเบิด
อ่ะเดี๋ยวหลบไงไกลขออีกไม้ด้วยอะ
ใส่เข้าไป มีเท่าไหร่ใส่เข้าไป
อืม
วางสะดุดไฟ เฮ้ยเป็นไงเปียบฟ้าเปียบฟ้า
โอ้ยนี่ใกล้กว่าเดิมรอยต่อ
รอยต่อ รอยต่อยังอยู่อะ
รอยต่อยังอยู่ใกล้กว่าเดิม
อ่ารอยต่อยังอยู่
นี่ครับ
อะถือว่า
โอเคครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เหนียว
นี่ครับสิบไม้สิบไม้
ไม้ให้เห็นกันนะครับ
เดี๋ยว ก็ยังไม่เจอปัญหานะครับ
ยังไม่มีปัญหานะครับว่าจะระเบิดจะแตกหรือ
เออ
คันจะหักฉีกยังไงนะครับ
ดราม่าไม่ต้องนะครับ
อย่าไม่มีดราม่านะครับ
คลิปนี้
คลิปนี้ถ่ายเพื่อให้รู้นะครับ
เบิกใหม่เทสนะครับ
เปิดใบใครที่สนใจอยู่นี่ดูก่อนได้ครับ ประกอบการตัดสินใจ อย่าฟังข่าวครับ ให้เห็นกับตา
อยากรู้มาหวดดูได้เลยนะ
เออใครอยาก test มาครับ มาหารได้ครับ จับมือกันมาหาร
จับมือกันมาถ้าคุณมั่นใจคุณก็จับมือมา อ่าหารค่าคันกันครับ
มาหารได้เลย นี่มาดูกันอีกครั้งนะครับ
ใจ
ตะกั่ว
ครับ
น่าจะร้อยห้าสิบกรัมนะครับ นี่
ใจแลกใจครับ
อยากหวดอีกสักรอบ
นี่ครับ Okuma นะครับสิบหกหก
อยากหวดเต็มแรงสักรอบ
weight นะครับสตาร์ทนี่ครับ Okuma สิบหกหก weight start ที่ นี่นะครับหนึ่งร้อย max สองร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับ
ตัวใหม่นะครับเนี่ยดูครับ
ตัวใหม่นะครับเพิ่งเข้ามา Okuma สิบหกหกนี่ครับ ดูด้าม
ครับ
นี่ครับป้ายยังมีอยู่นะครับเบิกเบิกเพิ่งเบิกมาเลยครับ
ป้ายยังอยู่นะครับ
ยังไม่ได้แกะ
เบิกมาหวดกันเลยนะ ใส
จะได้หายข้องใจครับผม ก็คลิปนี้ฝาก ฝากทุกคนนะครับ ที่สนใจคัน Okuma นะครับ เรามีประเด็นกันอยู่ จะได้หายข้องใจกันไปเลย เหนียวไม่เหนียวนะครับ ก็เดี๋ยวฝากเพจนะครับแอดมินกรนะครับเอ Surf Fishing บางแสนนะครับ ตามข่าวได้นะครับ หน้าหาด
ๆย้ำข้อต่อกันหน่อยย้ำเรื่องข้อต่อ
ครับผมแล้วก็เพจ Oly Fishing นะครับ เหมือนกันครับ ผมอยู่ด้วยกัน ตามได้เหมือนกัน แล้วก็ช่อง Oly Fishing นะครับ ตามข่าวสารได้ครับ หมายไหน อาการยังไง เดี๋ยวมาดูกัน
แนะนำหน่อยคันใหม่อย่าลืมนะครับ ต้อง
คันใหม่ ๆ นะครับ อย่าลืมได้มาทุกคนนะครับ
ฝนหน่อยกระดาษทราย
ฝนนิดนึงครับ กระดาษทราย
เออพัน
เบอร์พันขัดเนียนๆ
ผัดน้ำเบา
เพื่อที่ให้มันเสียบง่ายนะครับ เนี่ยครับ ข้อต่อสองข้อเลยครับ ก็ขัดก่อนเสียบนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเสียบแล้วแน่น
ๆแน่น
ที่จริงมันอาจจะลงไม่สุดนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะเป็นปัญหามาว่าผมไม่ได้นะ เดี๋ยวดราม่ากัน ไม่ได้นะ ต้องเสียบให้สุดนะ เสียบให้สุดแน่นๆ
อ่า วันนี้เทสกันให้เห็นเห็นไปเลย
test ให้เห็นครับผมก็
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวดู
วันนี้ test นะครับ
วันเวลาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ก่อน
เดี๋ยวดูวันวันนี้เท่าไหร่ วันอาทิตย์นะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ
นะครับ วันอาทิตย์ที่สิบเก้านะครับกรกฎาคมเวลาห้าทุ่มยี่สิบห้านะครับ
test นะครับ Okuma 16 6 คันใหม่นะครับ
ครับ ครับผม
ก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ ไม่มีไม่มีอาการใดๆนะครับ วันนี้
ไม่มีตามที่เป็นข่าว
ไม่มีดราม่ากันนะครับ test ให้เห็นตั้งแต่ต้นไม่มีตัดนะครับ คลิปนี้
ขาดเกิดครบ
มีทุกกรณีครับ ขาด
อ่า
กระชาก
สะดุด
สะดุดมีหมด
ขาดอย่างเดียวปลายคันปลายคันฟาด
คันอยู่เหมือนเดิม ไม่มีหักไม่มีระเบิด โอเค
ก็จะหักก็จะหักต้องฟาดทะเลแล้ว
เออโอเคครับ เดี๋ยวลาไปก่อนครับ